ทุกคนครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าคาร์บอนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้มันก็คือคาร์บอนสำเร็จรูปที่ใช้เวลาทำไม่ถึง1นาทีนะครับโคตรประหยัดเวลาโคตรประหยัด layer ด้วยเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนสำเร็จรูปนะครับสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันว่ามันทำยังไง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม car parking เกมเดิมกันอีกแล้วไม่คิดจะเล่นเกมอื่นกันหรือไงวะเนี่ยก็วันนี้นะครับผมก็ไปเจออะไรใหม่ๆมาอีกแล้วนะที่ผมรีวิวอัปเดตไปผมรีวิวไปไม่หมดนะเพราะว่ากูก็ผู้เล่นทั่วไปเนาะไม่ได้เป็น GM นะครับแล้ววันนี้ผมก็ไปเจออะไรแปลกๆมานะครับไม่ใช่แปลกๆนี่อะไรใหม่ๆนี่คือทุกคนอาจจะเห็นจากปกคลิปแล้วแหละเนาะก็คือไปอันท้ายสุดนี่นะครับ ก็คือคาร์บอนสำเร็จรูปนั่นเองนะโอ้โหอันเบิ่มเลยต้องย่อให้มันเล็กลงโอเคนี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้ว่าแต่งออกมาแล้วมันจะสวยหรือเปล่านะผมก็ยังไม่เคยแต่งนะครับทุกคน นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับคาร์บอนสำเร็จรูปแล้วถ้าเรามาต่อกันมันจะเนียนปะวะมันจะเนียนปะวะทุกคนถ้าเอามาต่อกันเดี๋ยวไม่รู้นะต้องมาลองกันแล้วแล้วก็จะมีอันใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเห็นเป็นรูปกุญแจที่มันล็อกอยู่ปะนี่ที่ผมกดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ขวาบนน่ะ นี่อันนี้คือผมหันจออยู่นะนี่ผมจะหันแบบรัวๆแบบนี้นะแล้วผมก็กดรูปกุญแจปุ๊บเห็นปะอันนี้ผมไม่ได้หยุดนิ้วนะ มันหยุดเองนะครับนี่แล้วพอเปิดออกปุ๊บปุ๊บ แล้วก็แบบลองหมุนรัวๆดูครับฟึบนี่เห็นปะมันก็จะล็อกค้างเลยพอปล่อยปุ๊บนี่เห็นปะ ชึบเอ้ากดไม่ทันปุ๊บนี่แล้วก็ปล่อยปุ๊บนี่ไง คือมันล็อกมุมกล้องครับไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมนะน่าจะมีแหละสำหรับคนแบบว่าขี้เกียจหมุนไปหมุนมานะครับก็แบบแต่สำหรับผมคิดว่า ยังไม่ถนัดนั่นแหละเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยนะ ลองแต่งดูนะครับสำหรับคาร์บอนสำเร็จรูปอันนี้นะมันมีพื้นหลังสีดำให้เลยแหละแต่ผมไม่ถนัดว่ะเอาล็อกออกดีกว่าผมไม่ถนัดล็อกเส้นมันจะเท่ากันทุกอันไหมเนี่ยน่าจะเท่ากันเลยเนาะมันสำเร็จรูปมาลองแต่งกันดูครับขี้เกียจพูดละแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า ถ้ามันต่อกันเส้นมันจะเท่ากันป่ะอ้าว ทำไมเส้นเป็นงี้ล่ะต้องทำไงวะมันถึงจะเท่ากันเนี่ย ชึบ ชึบยังไม่เท่าชึบ ชึบเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ต้องค่อยๆขยับเฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะทุกคนดูดิประหยัดเวลาไปเยอะมากเลยอะเมื่อก่อนเราต้องแบบวางพื้นหลังสีดำใช่ไหมแล้วก็พิมพ์เป็นเส้นๆอ่ะแล้วก็มาใส่ทีละอันทีละอันอ่ะเอ้ยนี่คือแบบวางได้เลยอ่ะเอ้ยมันก็อุ้ยประหยัดเวลาไปเยอะอ่ะแล้วก็ประหยัด layer ด้วยนะอันนี้ผมจะลองแบบว่าคัดลอก2อันดูนะปุ๊บปุ๊บชึบนี่คัดลอก เฮ้ย เดี๋ยวผมใช้นี้ดีกว่ามันดูแบบละเอียดกว่านะถ้าใช้อันเนี้ยผมว่านะผมคิดส่วนตัวโอเคต้องค่อยๆขยับนะครับค่อยๆใจเย็นๆครับถ้ารีบมันจะไม่เนียน ช้าๆได้พาเล่มงามเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะตรงวะโอเคตรงแล้วยังเฮ้ยตรงแล้วตรงแล้วโอเค โอ้โหเหลือนิดเดียวอ่ะเหลือนิดเดียวอ่ะทุกคนคัดลอกเลย แล้วก็ขยับมานิดนึงแล้วก็ค่อยๆค่อยๆหาตรงที่มันเท่ากัน โอเคนี่ได้ยังน่าจะได้แล้วแหละ เรียบร้อยเสร็จแล้วโอ้โหโคตรง่ายทุกคนแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีอ่ะเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองไล่สีดูครับนะไล่สีดูอันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือแต่ละคนแล้วแหละนี่ผมจะไล่แบบเร็วๆแล้วเนาะไม่ได้ตั้งใจแต่งอะไรขนาดนั้นแค่มาทำคลิปให้ดูแล้วผมก็จะลงมาประมาณครึ่งนึงนะครับประมาณนะประมาณนี้แหละเนาะช่างมัน ก็คัดลอกแล้วก็วางด้านข้างอย่างนี้ยาวไปหรือเปล่านะเดี๋ยวผมปรับเป็นสีแดงก่อนจะได้มองง่ายๆนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็คัดลอกก็กดกลับด้านปรับเป็นสีแดงจะได้มองง่ายโอเค นี่แบบนี้ อุ้ยมันเร็วมากเลยนะทำแป๊บเดียวโอ้โหแต่ว่าข้างหน้านี่มันเข้มเกินว่ะ ขอลดข้างหน้าหน่อย ประมาณนี้แล้วกันโอเคได้แล้วไล่สีมันเข้มเกินอ่ะช่างมันแล้วกันทุกคนคิดว่าสวยปะ ผมว่ามันสวยนะเวลาแบบว่าเล่นด้วยกันเนาะแบบว่า iPhone กับ iOS เนี่ยมันจะเห็นไม่ตรงกันนะครับแต่พอมีอันนี้แล้วมันน่าจะเห็นตรงกันหมดแล้วเนาะผมคิดว่ามันน่าจะมีบางจุดที่มันไม่ตรงกันอยู่แล้วมั้งเนี่ยทุกคน ผมว่าผมเห็นบางจุดที่มันไม่เท่ากันว่ะอุ้ยเชี่ยเด็กแว้น โอ้โหแรงแรงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยทำไมอาสามาผมมันดิฟเนี่ย <laughs> ผมทำดิฟไว้เหรอวะ ไม่ได้ดิฟนานเลยเว้ย คิดถึงวะ ดิฟไม่เป็นแล้วครับเลย โหดูในเกมแล้วเนียนนะเนียนแหละมั้งเนียนอยู่แหละแต่ว่าตรงกลางนี่มันแบบว่ามันยังมีส่วนที่แบบมันไม่เท่ากันอยู่อะต้องแบบงานละเอียดกว่านี้อันนี้ผมงานรีบไงมันก็น่าจะยังไม่ละเอียดแหละนี่เป็นไงครับทุกคนโคตรประหยัดเวลาคาร์บอนไม่ถึง1นาทีโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันนะก็บอกว่าบ๊ายบายสวัสดีครับพูดอะไรก็ไม่รู้แหละ